ครับหลังจากไปดูการฟิตซ้อมของชูเจริญดาบรันสารคาม แล้วก็เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามก็ฟ้าประทาน แล้วก็ล่าสุดก่อนที่จะมานั่งตรงนี้ครับก็ไปถ่ายโล่เงินดาบรันสารคาม ที่จะทำการชกในวันที่ 25 กันยายนนะครับที่ช่อง 2 for You มวยมันวันศุกร์นะครับเจอกับทางด้านไก่ป่า 13 เหรียญรีสอร์ทชกกันที่พิกัด 123 ปอนด์นี่ผมมองว่ามวยคู่นี้เป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาครับ และแล้วครับก็ได้มานั่งรวมตัวกันครับเป็นครอบครัวใหญ่ครับครอบครัวหมวดรันสารคามคือค่ายมวยดาบรันสารคามครับอยู่กันแบบนี่ครับลูกหลานครับ นี่ครับดูแลกันอย่างลูกหลานต้านภัยยาเสพติด ค่ายมวยดังแห่งภาคอีสานครับ และอีกอย่างท่านผู้กองรันนะครับร้อยตำรวจเอก นิรันดร์ยศพลนะครับก็เป็นหัวเรือใหญ่ของชมรมมวยสยามภาคอีสานนะครับถือว่าเป็นคนดีสีอีสานครับวันนี้อยากจะให้ท่านพูดถึงวงการมวยที่ซบเซาไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้เรามานั่งรวมตัวกันโอ้อบอุ่นมากครับสวัสดีครับพี่รัน
สวัสดีครับ
อยากจะให้พี่รันพูดถึงมวยที่หยุดไป3 เดือนครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณ ป.หนุ่ยขอบคุณเสี่ยต่อบ้านเหกไทยแล้วก็ทีมงานนะฮะทุกท่านนะครับทั้งศิลปินนะครับยศพินโยนะครับแล้วก็ น้องสาว ออร่านะครับ ซึ่งให้เกียรตินะฮะมาเยี่ยมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาเยี่ยมพวกเรานะครับคิดถึงพวกเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็คงจะตอนนี้ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ ป.หนุ่ยฮะหลังจากที่โควิดนะฮะ
เปิดมาได้เดือนกว่า
ครับอีสานนะฮะภูธรเราก็ยังเงียบอยู่ฮะอย่างที่
ยังไม่ได้จัดเลย
ยังฮะคือจริงอยู่ฮะทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเที่ยวนะท่านก็ไปเขียวนะฮะแต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้วนะฮะที่เวทีมวยทางภูธรนะฮะโดยเฉพาะอีสานนี่ ลำบากฮะลำบากเลยต้องยังขยับไม่ได้ฮะเพราะว่า ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่จะบีบพวกเรามากอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับมวยสำหรับคนภูธรที่จะทำมวยนะฮะ เพราะว่า ด้วย หลักเกณฑ์หลักการอะไรต่างๆนะฮะที่มีแต่เราก็พร้อมยินดีที่จะทำฮะแต่ผู้มีอำนาจท่านพูดตรงๆฮะท่านยังไม่กล้าที่จะเซ็นให้พวกเรานะครับเพราะว่า ถ้าจะไป กกท.โอเคแล้วฮะแต่ว่าทาง
ครับ
อำเภอหรือทางส่วนงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะก็ยังไม่กล้านะฮะอย่างที่เสี่ยโบ๊ท เคยแจ้งไว้เรียนไว้ว่าถ้าใครเซ็นแล้วก็เป็นคนนั้นรับผิดชอบทุกคนต่างก็
กลัว
ยังกลัวยังเราก็เข้าใจฮะเราเข้าใจใน
ครับ
บ้านเมืองช่วงนี้เราก็เข้าใจว่า เป็นอยู่กันยังไงฮะแม้แต่ทั้งโลกนะฮะแต่ว่า ซึ่งอย่างอาชีพอื่นก็ถือว่าได้ปลดล็อกได้ทำมาหากินกันหมดแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าพวกเรามวยไทยมวยภูธรนี่ยังเงียบสงบนะฮะยังเงียบสงบแล้วก็เดี๋ยวดูอย่างนี้ฮะถ้ามวยที่ ไม่มีรายการที่จะต่อยกรุงเทพนะฮะไม่มีเกตที่จะต่อยกรุงเทพได้นี่ก็ถือว่าลำบากนะฮะมวยที่ต่อยตามภูธรที่ค่าตัว 2,000 3,000 นี่หมดสิทธิ์ที่จะทำมาหากินนะฮะแต่ช่วงนี้นะฮะเราก็ต้องรอไปจนกว่าเมื่อไหร่นะฮะทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะเมตตานะฮะคือเราพวกเรานี่ไปกราบท่านแล้วทีหนึ่งนะฮะไปกราบขอความเมตตาจากท่านรัฐมนตรี ที่กระทรวงนะฮะการ กีฬาและท่องเที่ยวนะฮะท่านก็เมตตาให้นะฮะแต่ว่าโดยหลักความเป็นจริงแล้วในการปฏิบัติที่จะต้องมาทำที่ภูธรนี่ ลำบากอยู่ฮะที่ถ้าจะจัดแบบไม่มีคนดู หรือจัดแบบเว้นระยะจัดแบบให้ ที่ทางสบคกำหนดนี่พวกเราก็ยังขยับไม่ได้นะฮะพูดตรงๆว่ายังขยับไม่ได้นะฮะเพราะว่า เราเข้าใจแล้วก็ รู้ว่าต้นทุนในการทำมวยแต่ละครั้งนะฮะของภูธรนี่มันก็สูงอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าถ้าจะมี ให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดถึงขนาด ที่ปกติก็คนดูก็ไม่เยอะอยู่แล้วแหละฮะมวยเนี่ยฮะแต่ว่าจะต้องถ้ามาทำอย่างนั้นอีกก็โปรโมเตอร์ก็ถือว่าเหนื่อยแล้วก็ถอดใจครับ
ครับนี่ครับเสียงใสๆสดๆจาก ผู้กองรันสารคามครับแต่ว่าวันนี้มีเสี่ยต่อบ้านเห็ดไทยนะครับเสี่ยต่อชำนิวันนี้ก็เดินทางมาเยี่ยมค่ายครับหลังจาก หมดโควิดนะครับก็มาเยี่ยมดูแลสารทุกข์สุขดิบถามไถ่กันครับวันนี้ถือว่า ผู้กองรันเนี่ยเป็นพี่ชายที่เสี่ยต่อในนับถือมาตลอดครับอยากจะให้เสี่ยต่อนี้พูดอะไรถึงค่ายมวยของ พี่รันหรือผู้กองรันบ้างครับวันนี้เอาเสี่ยต่อครับพูดอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับผมเสี่ยต่อบ้านเห็ดไทยนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มานะครับเยี่ยมเยือนค่ายมวยนะครับดาบรันสารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผมกับ ท่านนิรันดร์ยศพลเนี่ยครับก็คือผู้กองรันนะครับผมก็เป็นน้องรักนะครับ ก็เป็นพี่ชายในดวงใจนะครับรักเคารพแล้วก็ ก็เป็นผมเป็น FC ท่านนะครับแล้วฮะนะครับแล้วก็ดีใจนะครับทุกๆครั้งที่ได้มาก็เลี้ยงดูปูเสือดูแลเป็นอย่างดีไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จนเกรงใจนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> เยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่ามากี่คนก็เยอะผมก็เกรงใจนะครับ แต่ก็ทุกครั้งที่มาก็ได้รอยยิ้มกลับไปได้ความสุขกลับไป แล้วก็ได้เห็นน้องๆนะครับ น้องๆทุกคนมาซ้อมได้เห็นชูเจริญได้เห็นโล่เงินได้เห็นน้องๆทุกคนนะครับ ที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ของเรานะครับน้อง ได้ซ้อมได้กินอยู่กันอยู่กันพักอาศัยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ห่วงนะครับ ห่วงอย่างที่พี่ นิรันดร์ยศพลพูดนะครับ ผู้กองรันพูดว่าวงการมวยนะครับ มันรู้สึกว่ามันทำไมมันถึงทางตันจังนะครับ ที่จะจัดภูธรนะครับ เห็นไปเดินประท้วงที่กรุงเทพก็ผมก็อีกหนึ่งกำลังใจนะครับ อุตส่าห์ดีใจอุตส่าห์ร้องตะโกนเย่เย่เย่จัดมวยได้แล้วพอมาถึงฝ่ายปกครองท้องถิ่น ไม่มีใครกล้าเซ็นอนุมัติ
ครับ
ก็เหมือน
เซ็นก็ถึงการรับผิดชอบไปเลย
ครับ เหมือนแช่แข็งมวยไทยไปในตัวนะครับ มันจะยิ่งคนยิ่งน้อยมันก็ยิ่งหายสาบสูญไปนะครับ ค่ายเล็ก ๆ นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตายสนิทยกเลิกหลายค่ายเลยนะครับ ยิ่งค่ายใหญ่ ๆ นี่ก็เหนื่อยนะครับ กว่าจะมีรายการครั้งหนึ่งกว่าจะได้ชก ครั้งหนึ่งนี่ โอ้โหเป็นเรื่องที่หนักใจนะครับ หนักใจมาก แต่ผมก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่ก็ของคนมวยทุกทุกทุกค่ายนะครับ วันนี้ก็ดีใจได้ยินดีนะครับ แล้วก็ ขอพระคุณนะครับ พี่รันนะครับ ที่ทุกครั้งที่มาแล้วก็ดูแลนะครับ น้องๆทุกครั้งนะครับ ดูแล น้องชายยศพินโยออร่าสุนิสา ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟและ ทุกครั้งที่มาดูแลอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ครับเนี่ยครับค่ายมวยดาบรันสารคามครับค่ายมวยที่อบอุ่นแห่งเมือง ตักกศิลาครับมหาสารคาม ถือว่าเป็นเมืองแห่งการศึกษาครับ นักมวยทุกคนนี่โอ้โหฟิตเต็มที่เต็มบอกว่าสุดยอดครับ วันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับ พามาที่จังหวัดมหาสารคามครับมาเยี่ยมค่ายหลังจากโควิดซาลงนะครับ ก็มาหาที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับของร้อยตำรวจเอก นิรันดร์ยศพลครับวันนี้สุดยอดครับท่านให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและอบอุ่นทุกครั้งที่มาเยี่ยมครับ สกู๊ปหน้าจะเป็นสกู๊ปเด็ดๆที่ไหนครับเดี๋ยว ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดให้ครับ